อ้าว โอเค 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 บัดนี้ เฮ็ดหายอีกเด้อยายเอ้ย <laughs> ยามสิใช้หาบ่มีนะ อีหลีเลยครับ แต่คือสมัยตะกี้แต่เก่าโบราณโบราณมาคือกันเด้ เข็มเนี่ย ยามอิหยังก็ ยามเกี่ยวข้าว ยามสีข้าว สีข้าวแล้วหาเข็มเย็บสอบบ่มีเด้ สอบปานเด้สมัยแตะก่อนน่ะ กระสอบปานพี่น้องเคยเห็นนะ ที่ว่าหมู่เฮาสมัยแตะก่อนเขาเอาปอเด้เฮ็ดสอบ โรงทอกระสอบอยู่จอหอครับ โรงทอกระสอบ สอบปานเนาะ อำเภอจอหอ เอ้ย ตำบลบ่ ตำบลจอหอ โคราชครับ มันจะมีโรงทอกระสอบ ผมเคยตอนเป็นเด็กน้อย ผมเคยติดรถไปกับเขา <laughs> ไปเบิ่งเนาะ อยากเข้าไปในเมืองเนาะ บ้านเฮาอยู่คนบ้านนอกเนาะ 100 กว่าโลแล้วครับ ห่างจากตัวจังหวัด ตำบลจอหอ ตรงนั้นมันสิเป็นโรงทอกระสอบครับ โรงทอ เอาปอไปขายนะ <laughs> เคยไป เคยติดรถไปกับเขาครับ จำได้ต่อซุมื้อนี้ อยากเห็น อยากไปเที่ยวในเมืองเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋า แต่งก้นให้มันงามๆ จังหน่อย แต่งก้นหม่องห้อยเชือกฟางนะ ห้อยเชือกฟางจังซี่ อันนี้พอดีแล้วนะ ห้อยเอาไว้ บ่ซั่นมันหาย หายครับพี่น้อง หม่องห้อยเชือกฟางนะ ห้อยไว้จังซี่ซะ <laughs> สร้างเป็นไป เอามัดไว้บัดนี้ ห้อยไว้จังซี่ เสียอีกก็เฮ็ดใหม่อีกนะ บ่ยาม ยามอยู่ซื่อๆ จังซี่มันบ่หายแหละ <laughs> ยามสิใช้พุ้นน่ะ มันหาบ่เห็น หาบ่มี จังว่า โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย 10 นาที